ค่ะ สองจุดสาม นะคะ กิจการมีพนักงานรายเดือนดังนี้นะคะ คือนางสาวสุขใจเก่งมากนะคะ นายดีจริงแน่นอนนะคะ นางสาวงามดีนะขอโทษค่ะ นางสาวงามจริงดีพร้อมนะคะ ค่ะ เราเข้าที่ระบบ Smart Grid Payroll นะคะ คลิกที่ฐานข้อมูลนะคะ คลิกที่เพิ่มและแก้ไขประวัติพนักงานนะคะ กดปุ่ม เอฟ สาม เพิ่มนะคะ หรือกด เอฟ สาม ที่แป้นพิมพ์นะคะ รหัสพนักงานใส่ ศูนย์หนึ่ง นะคะ เลขบัตรพนักงานไม่ต้องใส่นะคะ คำนำหน้าให้ใส่ว่านางสาวนะคะ ค่ะ ชื่อสกุลพนักงานนะคะ คือสุขใจนะคะ เก่งมากค่ะ ไปที่เพศนะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็น F ค่ะ จากนั้นให้ไปที่ที่อยู่นะคะ ค่ะ ตรงอำเภอและเขตนะคะ ให้ใส่เป็นลาดพร้าวค่ะ ตรงจังหวัดนะคะ ใส่จุดแล้วก็ enter นะคะ เลือกกรุงเทพนะคะ พี เค กรุงเทพนะคะ รหัสไปรษณีย์คือ หนึ่งศูนย์สองห้าศูนย์ นะคะ คลิกที่ สาม นะคะ หน่วยงานสังกัดเงินเดือนนะคะ ให้ไปที่วันเริ่มทำงานนะคะ คือ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง สองห้าห้าเจ็ด นะคะ ค่ะ ไปที่เงินเดือนและค่าแรงนะคะ พิมพ์ว่า ห้าหมื่น บาทนะคะ ค่ะ ให้ไปที่ธนาคารนะคะ ใส่จุดแล้วก็ enter นะคะ เลือกที่ธนาคารธนชาตนะคะ ค่ะ สาขานะคะ เราพิมพ์ว่ารามคำแหงนะคะ ค่ะ เลขบัญชีเงินฝากนะคะ คือ สองห้าศูนย์ ขีดสอง ขีดศูนย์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 หนึ่ง ขีดหนึ่ง ค่ะ จากนั้นก็เสร็จสิ้นนะคะ กองทุนเราใส่ตรงนี้นะคะ เลขบัตรประจำตัวประชาชนเลขที่นะคะ คือ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม นะคะ เลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะคะ ก็จะขึ้นมาให้เองนะคะ คนแรกเราก็กด เอฟ สิบ บันทึกนะคะ ค่ะ จากนั้นเป็นรหัสคนที่สองนะคะ ให้ใส่ ศูนย์สอง นะคะ ไปที่คำนำหน้านะคะ คือนายนะคะ ชื่อนะคะ ดีจริงแน่นอนค่ะ ไปที่เพศนะคะ เป็นเพศชายเหมือนเดิมนะคะ ส่วนที่อยู่นะคะ ไปที่อำเภอหรือเขตนะคะ ให้เราพิมพ์ว่าสะพานสูงนะคะ จังหวัดนะคะ กรุงเทพเหมือนเดิมนะคะ เลือก บี เค กรุงเทพนะคะ ส่วนรหัสไปรษณีย์นะคะ คือ หนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์ นะคะ ต่อไปที่สามหน่วยงานและสังกัดเงินเดือนนะคะ ตรงวันเริ่มทำงานนะคะเราใส่เป็น ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง สองห้าห้าแปด ค่ะ ไปที่เงินเดือนและค่าจ้างนะคะ ถ้าเราใส่เป็นยอดเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ค่ะ ให้เราไปที่ธนาคารนะคะ ใส่จุดแล้วก็ enter นะคะ เลือกธนาคารธนชาตนะคะ สาขารามคำแหงนะคะ ค่ะ เลขที่บัญชีเงินฝากนะคะคือ สองห้าศูนย์ ขีดสอง ขีดศูนย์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  สอง ขีดสองนะคะ ค่ะ เราไปที่กองทุนกปสนะคะ ตรงเลขบัตรเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ให้เราใส่เป็น สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะคะ ค่ะ เลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะคะ ระบบก็จะขึ้นมาให้เองนะคะ จากนั้นเรากด เอฟ สิบ บันทึกนะคะ ค่ะ ส่วนรหัสของคนที่สามนะคะ ให้เป็นศูนย์สามนะคะ ไปที่คำนำหน้านะคะ คือนางสาวนะคะ ไปที่ชื่อพนักงานนะคะ คืองามจริงดีพร้อมนะคะ ค่ะ จากนั้นไปที่เพศนะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็น S นะคะ ค่ะ จากนั้นไปที่ที่อยู่นะคะ ตรงเขตอำเภอและเขตนะคะ คือเขตราชเทวีนะคะ กรุงเทพนะคะ จังหวัดกรุงเทพเลือก บี เค กรุงเทพนะคะ รหัสไปรษณีย์นะคะ คือ หนึ่งศูนย์สี่สี่ศูนย์นะคะ ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เราไปที่หน้าที่สามนะคะ คือหน่วยงานและสังกัดเงินเดือนนะคะ ตรงวันเริ่มทำงานนะคะ ให้พิมพ์เป็น ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง สองห้าห้าแปด นะคะ ไปที่เงินเดือนและค่าแรงนะคะ คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ค่ะ จากนั้นไปที่ธนาคารนะคะ ใส่จุดแล้วก็ enter นะคะ เลือกที่ธนาคารธนชาตนะคะ ค่ะ สาขารามคำแหงนะคะ เลขที่บัญชีเงินฝากนะคะคือ สองห้าศูนย์ ขีดสอง ขีดศูนย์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 สาม ขีดสามนะคะ ค่ะ ไปที่กองทุนกปสนะคะ ให้เราใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ คือ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า นะคะ ค่ะ เลขประจำตัวภาษีนะคะ คือจะขึ้นอัตโนมัตินะคะ ให้เรากด เอฟ สิบ บันทึกนะคะ ค่ะ การบันทึกข้อ สองจุดสาม นะคะ ก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะ